เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ PS2KFF นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแกล้งนะครับทุกคนแกล้งเน็ตหลุด EP 3 นะครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็น่าจะแบบไปคนเดียวนะครับทุกคน ไม่ได้ไปกับน้องไปอีกเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนตอนนี้เพราะว่าน้องไปเขางอนผมอยู่นะฮะทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวผมกดเลยไปเจอกันในเกมเลยนะครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะไม่สนุกนะครับทุกคนเพราะว่าผมมากดคนเดียวนะครับ ปกติน้องสไปซ์จะอยู่กับผมตลอดนะทุกคนแต่ตอนนี้เพราะว่าน้องสไปซ์เขาได้โกรธผมเรื่องที่ผมแบบแกล้งเขาไปกด C1 เพราะว่า FC ได้ขอผมมาครับทุกคน ว่าให้แกล้งน้องสไปซ์หน่อยแกล้งน้องสไปซ์หน่อยคอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยครับ สรุปผมทำคลิปออกมาแกล้งน้องสไปซ์โดยการ C1 รวมหัวกับพี่ฟุกแล้วก็พี่ดีมแล้วก็ปุงปิงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคน น้องเขาโกรธผมมากเลยฮะทุกคน วันนี้มาดูกันว่า เพื่อนจะด่าเราไหม เพื่อนในทีมว่าจะด่าเราไหมครับผมกดมาคนเดียวนะทุกคนผมแบบยืนคนเดียวไม่รู้เพื่อนจะด่าเราหรือเปล่า
First blood.
ผมอาจจะแบบไม่ค่อยได้พูดอะไรมากนะฮะในคลิปนี้เพราะว่า ผมไม่มีคนคุยด้วยอะตอนเนี้ยเพราะว่า ผมกดมาในทีมคนเดียวฮะ ผมสุ่มมาเจอกับคนอื่นนะฮะทุกคน มันเป็นเพราะผมเองเนี่ยที่ผมแบบแกล้งน้องสไปซ์เขาแรงเกินไปฮะทุกคนครับ ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่ผมต้องแกล้งน้องสไปซ์เพราะว่าเห็นคนดูขอมาเยอะฮะ ว่าให้แกล้งน้องสไปซ์หน่อย
Double kill.
แต่พอผมแกล้งปุ๊บ ผมได้ไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนบางคนก็บอกว่าน้องสไปซ์สงสารน้องสไปซ์มาก คือ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ทั้งที่ผมทำเพื่อคนดูอ่ะ แต่บางคนก็เม้นว่า ด่าผม ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน ผมก็อยากให้คนดู แบบสนุกสนุกครับทุกคน เห็นทุกคอมเมนต์นะครับว่าให้แบบแกล้งน้องสไปซ์หน่อยแกล้งน้องสไปซ์หน่อย พอผมทำออกมาปุ๊บทีนี้มาว่าผมมาด่าผม ที่ผมทำลงไปผมทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคนครับ
First blood.
ถ้าจะว่าผมยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคครับกลับเข้ามาในเกมกันต่อเลยนะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรนะที่เพื่อนจะด่าเรา
Double kill.
Triple kill.
เพื่อนเขาไม่ด่าผมเลยนะครับทุกคนตอนเนี้ย2 เกมแล้ว2 เกมแล้วผมแบบยืนนิ่งอ่ะเหงามากเลยนะ แบบมานั่งเล่นคนเดียว ผมก็เข้าใจนะครับทุกคนว่าน้องไปเขาคงโกรธผมจริงแหละทุกคน ถ้าน้องสไปซ์ไม่เห็นคลิปนี้พี่ก็ ขอโทษด้วยนะครับน้องสไปซ์
First blood.
จริงๆพี่ก็ไม่อยากแกล้งหรอกนะแต่แบบคนดูขอมาเยอะอะ พี่ก็เลยแบบทำไงทำเพื่อคนดูครับถ้าน้องสไปซ์เห็นคลิปนี้แล้วช่วย ตอบแชทพี่ด้วยนะฮะน้องสไปซ์ เพื่อนก็ยังไม่พูดอะไรนะตอนเนี้ยทุกคนยังน่าจะยังไม่หัวร้อนอะไรเงี้ยแรงอะไรดูก่อน อ๋อเพื่อนแรงน้อย แรงน้อยมากเลยผมแรงแค่ไดไงได2เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเกมที่3นะครับทุกคนเดี๋ยวรอก่อนอาจจะดูเหงาๆหน่อยนะครับคลิปนี้ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ
เข้ามาทำไมวะ มาแล้วไอ้เหี้ย
Double kill.
ด่าผมแล้วทุกคน ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ อ๋อโอเค
เป็นภาระคนอื่นชิบหายเลย
เป็นภาระคนอื่นเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ มาผมเล่นละผมเล่นละ โทษทีเพื่อนโทษทีโทษทีเมื่อกี้ผมไปเข้าน้ำมาครับโทษทีครับโทษทีโทษทีครับ
ผมคิดว่า ไม่เล่น อ่ะ
ขอโทษทีครับขอโทษทีผมไปเข้าน้ำมาเมื่อกี้
ครับผมก็ขอโทษ
มาแล้วมาแล้วผมเอาจริงแล้ว ลงหนึ่งฮะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เพื่อนอยู่ตรงเรา2 ตัว
ได้ได้ได้พี่
First blood.
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาจริงแล้ว
Double kill.
ว้า
ตายครับตายครับเพื่อน
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
โทษทีครับโทษทีครับ3 เกมเลยโทษทีครับโทษที ต้องขอโทษนะฮะไปเข้าห้องน้ำมาผมไปเข้าห้องน้ำมา
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาเลยเพื่อนเอาเลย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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปตรงเพื่อนตรงคนแล้ว
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ล่วงหนึ่งฮะล่วงหนึ่ง
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
ลงสองฮะลงสอง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ล่วงครับหมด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 
ว้า นี่ขจัดไป3 แล้วเหรอ
เป็นไงเพื่อนผมตึงปะ
ตั้งแต่เล่นทำไมไม่เล่นอย่างเงี้ย
ผมตึงไหมผมตึงไหม
ไม่ครับ
เป็นไงผมมาแล้วผมมาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแพ้ไม่ต้องกลัวแพ้ไม่ต้องกลัวแพ้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราแบกเอง ผมอาจจะอยู่แรงต่ำนะผมไม่ค่อยได้เล่น
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ไม่ทำอะไรแล้วเกิน
เดี๋ยวเราแบกเองเพื่อนเดี๋ยวเราแบกเอง
ครับครับ
โอ้ยเพื่อนโดนอ่ะเพื่อนโดนอ่ะเพื่อนโดน เพื่อนเพื่อนอยู่บ้านกลางตัวนึงเพื่อนอยู่บ้านกลางตัวนึงเดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวเราจัดให้ อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนมันแอบอยู่เพื่อนโอ้โหโทษทีโทษทีโทษทีมันอยู่บ้านกลางมันปลอมเป็นพุ่มหญ้านะใจเย็น โทษทีฮะโทษทีโทษทีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นั่นน่ะปลอมเป็นพุ่มหญ้าอยู่เพื่อน โอ้ย ตัวเดียวเองเพื่อนตัวเดียวเอง สู้ๆครับเพื่อนสู้ๆครับ สวยครับเพื่อนสวยครับสวยครับ โอ้ผมพลาดเลยเมื่อกี้แบบ แอบหลังผมอะผมโดดเข้าประตูบ้านไปอะ ไอ้เข้าหน้าต่างไปเมื่อกี้ ยิงผมเลย ไม่เป็นไรเกมนี้ผมจะไม่พลาดอีกแล้วโทษทีฮะเพื่อนรู้จัก PS2KFF ป่ะฮะ
อะไรนะฮะ
รู้จัก PS2KFF ไหมฮะ
ไม่รู้จัก ไม่ไม่ไม่
YouTube อะ YouTube PS2KFF อะฮะ
เอาตัวไม่ได้ เข้าไปไม่ตาย
เฮ้ย
โอ้ย
มันโดนอะไรอ่ะ
ยิงหัว นัดเดียวเองมันมาแล้วมันมาแล้วมันลงมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ลวงแล้วเพื่อน
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
โทษทีโทษทีครับเพื่อนเราชุบไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่ ยิงหัวกูนัดเดียวต้อง ยังมีหมวกก็ไม่เหมือนไม่มี
เหลือกี่ตัวเลย3ตัว ยังไงดียังไงดียังไงดีอยู่ไหนวะนะ ผมเสียวเข้าหลังวะ อ้าวไปไหนหมด สวยครับเพื่อนสวยครับ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยเราโดนหัวเราขอโทษ โอ้ยโดนเปิดหมวก สวยครับเพื่อนสวยครับสวยครับ
เลยไปเดินเลย
สวยเพื่อนสวยครับสวยครับ
ล็อก เนี่ยเฮียมาที่หลังดังกว่าไอ้สัตว์
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เพื่อนเขาก็มีแอบหัวร้อนนิดนึงนะครับทุกคนแต่แบบเกือบไปผมแบบล้ม2รอบเลยนะล้ม2เกมเลย ผมพลาดอะทุกคนแบบ พลาดเกินไปครับ ต้องขออภัยด้วยเรื่องนี้แต่สรุปก็ชนะได้นะครับทุกคน ปิดสกอร์ไปที่4-3นะครับผมโอเคครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมก็แบบเหงาอยู่นะแบบ ปกติผมจะอยู่กับน้องไปไงแบบเล่นกับน้องไปแต่คือตอนนี้น้องไปเขาโกรธผมอะผมก็หาวิธี ง้อเขาอยู่นะครับทุกคน ถ้าทุกคน อยากเป็นกำลังใจให้ผมง้อสไปให้ได้ก็ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนแล้วผมก็ฝากช่องของน้องสไปด้วยนะครับผมช่องน้องสไปชื่อสไป Level Up FF นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับทุกคนโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนครับ ไปแล้วครับทุกคน